คนดีไม่มีที่อยู่สล็อตเฉลยเหตุ ดาวดังลิเวอร์พูลแทบไม่ได้ลงสนาม แม้ฝีเท้าดีเกินนั่งสำรองด้านอาร์เนอร์สล็อตพูดถึงเฟเดริโกเคียซาในทีมลิเวอร์พูลว่า ในแง่ของคุณภาพที่เขามี เขาสมควรได้เวลาลงเล่นมากกว่านี้ที่สโมสรแห่งนี้ หรือทีมไหนก็ตามที่เขากำลังเล่นอยู่ เพราะเขามีคุณภาพที่จะเล่นให้กับเรา แต่โชคร้ายที่เขาต้องแข่งขันกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์เมื่อต้องเล่นในตำแหน่งปีกขวา และผมคิดว่าเขาสามารถเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายได้ด้วย แต่ยังมีโคดี กักโปกับหลุยส์ดีอาร์อยู่ด้วยผมไม่คิดว่าผมจะพูดผิด ถ้าจะบอกว่า สาม คนนี้ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากในฤดูกาลนี้ และสำหรับเขาเคียซาที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง หนึ่งถึงสอง นัด หรืออาจจะถึง สาม นัดด้วยซ้ำ เพราะตอนที่เขาเข้ามาเขาไม่ฟิตเท่ากับผู้เล่นคนอื่นคนอื่น แน่นอนว่านั่นไม่ได้ช่วยอะไรในช่วงแรก และก่อนที่เขาจะฟิตเท่ากับคนอื่นคนอื่น คนที่เหลือก็ทำผลงานได้ดี มากจนไม่มีเหตุผลมากนักที่ผมจะต้องเปลี่ยนตัว และแม้แต่การอยู่ในทีมก็กลายเป็นเรื่องยาก หากมีดาร์วินนูนเยสและดิโอโกโชตาอยู่ด้วย